แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ตอนนี้รัฐบาลเตรียมช่วยเหลือนะคะ พร้อมกับเช็คสถานะตัวเองให้พร้อมก่อนรับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล วันนี้ Esan Zap มีรายละเอียดข้อมูลข่าวสารมาฝาก เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับประชาชนทุกคน แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่ทางรัฐบาลออกมาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ระลอก 2 ภายใต้โครงการชื่อ www.raochana.com ค่ะตอนนี้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเตรียมให้พร้อมนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลเตรียมช่วยเหลือพร้อมกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน เช็คสถานะตัวเองให้พร้อมก่อนรับเงินเยียวยาในส่วนของ 3,500 บาท ซึ่งเป็นระยะเวลาในการดำเนินการที่จะจ่ายทั้งหมด 2 เดือนนะคะ รวมเป็นเงิน 7,000 บาท ซึ่งทางรัฐบาลจะมีเปิดให้ลงทะเบียนกับเกษตรกรทุกๆท่านที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร หลายๆคนสงสัยและถามว่าทำไมต้องเปิดลงทะเบียนใหม่ เพราะว่ามีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ทั้งประกันสังคม ได้รับสิทธิ์เป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญนะคะ เพราะว่าสิทธิ์ส่วนนี้แล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจ สิทธิ์ส่วนนี้จะถูกตัดออก เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะในการรับเงินเยียวยาในครั้งนี้วิธีตรวจสอบสถานะเกษตรกรต้องเช็คให้พร้อมก่อนรัฐบาลจ่ายเยียวยา เดี๋ยวท่านจะตกหล่นนะคะ สืบเนื่องจากกรณีทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้เตรียมความพร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ รับการเยียวยาในส่วนของไวรัสโควิด -19 อย่างรวดเร็ว เมื่อปีที่แล้วซึ่งเกษตรกรกว่า 7 ล้านคนได้รับเงินในการเยียวยา 3 เดือน 15,000 บาทไปก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้นะคะท่านก็สามารถรับเงินเยียวยาอีกแล้ว แต่ว่าเป็นระยะเวลา 2 เดือนก็คือเดือนละ 3,500 บาท นั่นหมายความว่าท่านจะได้รับ 7,000 บาท แต่ทีนี้เกษตรกรต้องตรวจสอบสถานะของตัวเองให้พร้อม ในส่วนของการเร่งเยียวยา 7 ล้านคน เพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยค่ะมีความชัดเจนในเรื่องการความช่วยเหลือออกมาแล้วก็จะสามารถส่งฐานข้อมูลเกษตรกรให้ทางธนาคารธกส. และทางธนาคารธกส.ก็จะโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์ทุกคนนะคะ ภายใน 5 วันทำการ และก็เชื่อว่ารอบนี้ความช่วยเหลือจะถึงมือเกษตรกรเร็วกว่างวดที่แล้ว เพราะว่าถือว่าผ่านการดำเนินการมาเรียบร้อยรู้แล้วนะคะว่าปัญหาคืออะไรสถานะการโอนต้องโอนแบบไหนนะคะสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะคะ คุณผู้ชมฟังทางนี้ เกษตรกรที่ท่านขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรสามารถเข้าไปเช็คได้ที่ http://farmer.doac.go.th .go.th โดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กดคำว่าค้นหา หรือว่าจะตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมประมงที่ http smartfarmer.fisheries.go.th แล้วก็ slash นะคะ fisherman นะคะ โดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดคำว่าค้นหา อันนี้ตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะคะคุณผู้ชม หรือว่าจะตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ก็คือกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดค้นหาไปที่ http://chk นะคะ listlife.did.go.th หรือว่า Regilife นะคะคุณผู้ชม แล้วหรือว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางที่ http://chk listlife.dio.go.th.registlife นะคะ โดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนแล้วกดคำว่าค้นหาค่ะ เอาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว Esan Zap จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบตามคลิปนี้ได้ ถ้าเป็นกรมประมงก็เข้าไปที่ http:/ นะคะ smartfarmer.fisheries.go.th แล้วก็ slash นะคะ fisherman นะคะ โดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือถ้าเป็นในส่วนของกรมปศุสัตว์ แล้วก็ชาวสวนยางก็สามารถตรวจสอบได้ที่ http://chk legislate นะคะ .did.go.th/legislate ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่เราอัปเดตกันล่าสุดเกษตรกร ตอนนี้ทางรัฐบาลเตรียมช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็เช็คสถานะให้พร้อม น่าจะมีการลงทะเบียนให้เร็วสุดก็น่าจะปลายเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็คือสิ้นเดือนมกราคมนี้อย่างเร็วสุด ช้าสุดก็กุมภาพันธ์เดี๋ยวถ้าโอนเสร็จ ลงทะเบียนเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วทางธนาคารธกสโอนเงินให้เลยภายใน 5 วันทำการค่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ